ว้าว Milk cow แม่วัวนม ตีกลอง drummer นะคะอ้าว นี่ แม่วัวจะมาตีกลองให้เจ้าไดโนเสาร์นี่กับม้าโพนี่ฟังกันนะคะ อ๋อเดินไปหาพี่แม่วัวนมกันเลย สนุกไหม ว้าว เย้ เดินไปหาแม่วัวกันเลย ส่วนนี้ ว้าว ม้าโพนี่ ไปไหนแล้ว กลับมา ว้าว นี่กลับมาหาแล้ว โอ้วนเป็นวงกลมไปหาแม่วัวอีกแล้ว นี่เราแอบมาดู เจ้าไดโนเสาร์สีแดงของเรานี่ โอ้สงสัยอยากขึ้นรถแน่นอนเลยไปกับนี่เลย บุนบุนเลย วนรอบเลยทุกคน นี่ ว้าว โอเคค่ะทุกคนวันนี้เราลากันไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้พี่โพนี่กันด้วยนะคะ บ๊ายบาย